สวัสดีครับสมาชิกทุกคนครับวันนี้ก็ได้มาพบกันอีกครั้งนะครับในหัวข้อของการรับสมัครงานนะครับในรอบนี้เป็นของกรมชลประทานนะครับ เปิดสอบบรรจุข้าราชการนะครับอันนี้บรรจุข้าราชการเลยนะครับ สี่สิบสาม อัตรานะครับเป็นของส่วนกลางนะครับก็จะประมาณที่กทมนะครับ โดยตำแหน่งที่เปิดรับสมัครก็จะเป็นนิติกรปฏิบัติการสองอัตรานักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการสองอัตรา นายช่างชลประทานเจ็ดอัตรา นายช่างโยธาปฏิบัติงาน สิบอัตรา นายช่างสำรวจปฏิบัติงานหกอัตรา นายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานหนึ่งอัตรา นายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานด้านไฟฟ้ากำลังหนึ่งอัตรา เจ้าพนักงานอุทกวิทยาปฏิบัติงานสี่อัตรา เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานห้าอัตรา เจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานสองอัตรา นายช่างชลประทานปฏิบัติงานพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หนึ่งอัตรา นายช่างสำรวจปฏิบัติงานพื้นที่ชายแดนภาคใต้หนึ่งอัตรา เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงานพื้นที่ชายแดนภาคใต้หนึ่งอัตรา รับสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หมดเขต สามสิบ กันยายนนะครับ ใครสนใจก็ลองดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ลองกดไปดูกันนะครับ ก็หมดเขต สามสิบ กันยายนนะครับ อ่า ก็เป็นอีกงานที่น่าสนใจนะครับ ใครที่มีวุฒิ ปวส ทางด้านโยธาเนี่ย ก็จะรับเยอะนะครับ ทางไฟฟ้าทางโยธาเนี่ยจะรับเยอะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวลองกันดูนะครับนะใครที่สอบผ่านภาคกแล้วก็ ลองไปสอบกันดูครับ โอเค ท้ายนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ